ถ้าเกิดทูลกระหม่อมไม่ไหวก็ประทับเสียตรงนี้แหละเจ้าค่ะ
เมื่อยก็เมื่อยร้อนก็ร้อน
หม่อมฉันจะคอยบีบคอยนวดให้นะเจ้าค่ะ
ขอบใจมากนะ
ทูลกระหม่อม
หยุดพักเดี๋ยวเดิน
ไม่เคยเดินทางในกลางป่า
หยุดพักเดี๋ยวหยุด
เอาไงเพื่อน
ถ้าเป็นแบบนี้เราเพคะ
เมื่อไหร่เราจะถึงแผ่นดินรัตนชยาเชิญเสด็จเถิดฟ้าหญิง
จะบ้าได้ไงฮะ อากาศก็ร้อนเดินก็เดินมาตั้งไกลแล้วไม่ถึงสักทีเมื่อยก็เมื่อยใครจะเดินต่อไหวแล้ว
ร้อนก็ร้อน
ใจเย็นๆนะเจ้าค่ะ
จริงสิเป็นถึงฟ้าหญิง
นวดให้
มาอยู่ตรงนี้อาจจะร้อนไปบ้าง
จริงๆแล้วอ่ะ พวกเราน่าจะมีแรงเดินคนที่เหนื่อยน่าจะไม่ใช่เรานะน่าจะเป็นเขามากกว่าที่รูปร่างสิ
จริงเหมือนกันเพคะ
เราเป็นคนรูปร่างกำยำถ้าร้อนหันหน้ามาเดี๋ยวจะเป่าให้นะ
น่าเกลียดอะไรเนี่ย
แหม
หิวน้ำ
ทำปากจูเชียว เอาไง
หิวน้ำ
ดีหรือเปล่า
ให้เขาพักสักนิดนึง
ฟ้าหญิงหิวน้ำไปดูซิว่ากองเสบียงมีอะไรบ้าง
องค์หญิงสวยไม่มีหิวน้ำ
เดี๋ยวเราเข้าสิ
เฮ้ย
แต่งตัวยิ่งกว่านางเอกอีกนะเนี่ย
เร็วเข้า รู้นะ
ปวดหัวกับลิเกตัวนี้แล้วกัน
ทหารเมืองนี้ทำอะไรก็ช้า
เร็วเข้าสิมีน้ำหรือเปล่า
รอสักครู่
จะช้าหมดก็หมดหรือ
ยังบอกว่าหิว
กลับมาให้
เปล่า
น้ำไง
เอาน้ำไปให้หญิงเสวย
อะไรกันเดินทางตั้งไกลขนาดนี้
น้ำเหรอ
เราจะกินอะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นๆ
น้ำอะไรเนี่ย แหม
เร็ว
ไปแล้ว
โอ้ยนี่กันหลบเลย
อะไรเนี่ย
โดนตัวก้าวอ่ะ
ไม่น้องนี่น้ำอะไรเนี่ย
เดี๋ยว น้ำอะไรเนี่ย
ทำไมขวดก็ไม่มีฝาปิด
เดี๋ยวก่อน
ผ่านการแพร่ไลมาหรือเปล่า
ไอ้หมี
มาจากไหน
ครับผม
มึงเอาน้ำอะไรมา
น้ำอะไร
ข้างห้องน้ำครับ
จะบอกเลยไม่รู้นะ อย่างดวงเก้าอะดื่มไม่ได้หรอกน้ำแบบเนี้ย ดวงเก้าต้องดื่มน้ำแร่
มึงเห็นไหมเนี่ยโอ้โห มึงเล่นอะไรกันเนี่ย กระเด็นมาถึงหน้ากูเลย
เดี๋ยวจะกระทืบให้อีก ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่
มึงไปนำทิชชู่มาเช็ดหน้ากูสิไป
อากาศมันร้อนจะได้เย็นไง
หน้าเปียกแล้วไปเปียกหน้าเลย
ฟ้าหญิงเชิญเสด็จเถิด
เดินต่อไม่ไหวหรอก มีข้าวมีอะไรให้รองท้องบ้างไหม
เดี๋ยว กองเสบียงหมดแล้วถ้าต้องการข้าวปลาอาหาร เดี๋ยวข้าขุนทัพนรธาจะหามาให้ แต่สถานที่ตรงนี้มันอันตราย อย่าหาว่าข้านรธาไม่เตือนนะ
ไปเพื่อน ไปหาอาหารให้หญิงเสวยไป
เดี๋ยว เดี๋ยวเธอเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว คุณใจร้าย
หาว่าคนสายตาของสุรเดชเจ้า
คุณใจดำคุณอะไรก็ไม่รู้ เจ็บ ไอ้นี่ลิเกนี่ไงนะจับตัว
รับรางวัลด้วย ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ นี่จับก้นหนู
ไม่
ดีบ้างนะ
โอ้ไม่เล่นแล้ว ทำอะไรเนี่ย
นึกว่าจับกะละมัง
ใครบอกให้พูดงี้ ใครบอก
ออกมาจากหัวมันเรื่องจริง
หลีกไป
ชักองค์หญิง หม่อมฉันถามสักคำนะ อยากจะลองมีผัวโกงบ้างไหม
ไม่สนนะพวกกองไม่ใช่สเปค
คิดให้ดีนะแม่ยังมีผัวโกงเลยนะ
ไม่ชอบหลีกไป
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว
สอนไม่เป็น
อยากได้เจ้ามาเป็นช่วยหุง พ่อแม่ก็แก่ก็เท่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง
หลีกไปนะ
พี่เองก็งานหนักยุ่งทุกวันก็ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเรา อยากได้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อก็โอเคอยากได้หลานก็แม่ฝากพี่ฝากใจ อยากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมใจ ลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้รำคาญมาสิมามาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเพื่อเจ็บป่วยพันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว
เสียช่วยนะ
อยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใจงานต้องใจไม่คิดมูลค่า
ช่วยด้วย ช่วยหญิงด้วย
มารักพี่เธอไม่ยอดชีวามาสิมาเป็นของแผ่นเดียวกัน
หลีกไปนะ ช่วยด้วย แต่ละทางไปไหนเนี่ย
ยอมน้องเถิดพี่ดวงแก้ว
อะไรกันเนี่ย
ขอบอกพี่สาวอย่ากลัว
หลีกไป
อย่าเพิ่งตัดพ้อ น้องขอเป็นผัว ขอพี่เนียเนื้อแนบเนื้อ
เราไม่อยากเอาทอง ไปถู กับกองกระเบื้อง พวกคนชั่ว แล้วไม่ชัง มองแล้วเป็นเรื่อง น่าเชื่อ มีเพียงแต่ จะสั่งสอนตบหน้า ทุกคน ไม่มาเตือน ใช่
ไม่ใช่ อย่างที่คุณทำ
เดี๋ยวพวกแกคอยดู ถ้าวันนี้นาย ปั้มดวงเก้าไม่สำเร็จ ไอ้นาย จะลงไปปั้มคนดู ว่า
เอางี้ หลบไป
อะไรของมึงเนี่ย
มึงห้าวแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
เดี๋ยว
มึงปั้มทหารกูมาทำไม
มึงจะบ้าเหรอ
ฮะ
กูไม่ได้ปั้ม
ใครปั้ม
นู่นนี่ก็ปั้มมา
คุยงั้นขออภัยเอามือมา
ขาดกูแล้วมึงเนี่ยฮะ
แต่งตัวยิ่งกว่านางเอกอีก ไอ้นาย
ทำไมไอ้พี่หมีไอ้หน้าแก่
โอ้โหนี่มึงให้เกียรติกูปะเนี่ย ให้เกียรติผมบ้างในคณะเนี่ยผมลองจากพ่อแก่เลยหรือเปล่า นี่พี่มึงไม่ได้ดวงเก้าแต่มึงยังปั้มมาเลยฮะไอ้งามไส้ ไอ้นี่ไม่รู้จักพี่รู้จักน้อง
จะตีหัวมึงดาวไหม
อย่าเล่นกับพี่นะ พี่นะอูยาเนี่ยศพไหนศพนั้น
ฆ่าเขาเหรอ
เปล่า
ทำอะไร
รับจ้างถือกระถางธูป พี่มึงไม่ได้ดวงเก้าเนี่ยกลับไปซะ
จริงเลยนะมึง
กูไม่กลับ
จะกลับไปกลับ
กูไม่กลับ
ไปฟังคำลำปาใส
จะทำไม
ร้องร้องร้อง
นี่ร้องเหรอ
วันนี้ยังไม่ได้ร้องเลย
โอ้โห เพราะจังเลยว่ะ
ไปฟังคำลำปาใส มันให้เจ็บใจในตัว
เดี๋ยว
ไม่มีกูเหลือแค่นี้ เอาพี่นะ เอาให้ตะโพนมา ไอ้กูร้องแล้ว ได้ฟังคำลำปาใส มันให้เจ็บใจในตัวเราถ้ากูจับมึงได้ในวันนี้เฮ้ยเฮ้ยชีวีมึงต้องเป็นเท่า จะตัดจมูกมึงมาทำแหวนและตัดสองแขนมึงมาคนมาข้าว หนังกะโหลกเอามาทำกะ โอ้ย ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณพี่สาวคนสวยด้วยนะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ขอให้สุขีทีตวยอภิวาทนสีลิจวยพุทธาปัจจายโนยจัตตวยอายุวนวยสุขวยพระรวย โอ้โหไม่รู้ว่าที่นี่ใจดีอย่างนี้ไม่งั้นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจะตัดจมูกมึงมาทำแหวนและตัดสองแขนมึงมาคนมาข้าว หนังกะโหลกเอามาทำกะลาเฮ้ยหนังตรงหน้ากูจะทำรองเท้า หนังหน้าอกกูจะทำกองเฮ้ยหนังตรงท้องกูจะทำกระเป๋าไส้เล็กไส้ใหญ่ผัดใส่ใบมะกรูดแต่อีหนังตรงตูดกูไม่เอา ที่เหลือเครื่องในยัดใส่ซาลาเปา เอ๊ะไม่เพี้ยน มึงเจอ ไอ้หน้าอ่อน
เอามา
เฮ้ย มันจะฆ่าผม
ถ้ามึงไม่ใช่คนแผ่นดินเดียวกับกู กูจะดาบเล่มนี้กดหัวมึงเสียให้สิ้น หมดหน้าที่ของมึงแล้ว ไป
ไม่เป็นไร ขุนทัพนรธา ครั้งนี้ข้าจะถือว่าเป็นวันของท่าน ข้าจะถือว่าท่านเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งการมาทัพในครั้งนี้ แต่ท่านอย่าลืม ท่านมีสิทธิ์จะสั่งอะไรข้าก็ได้เฉพาะที่นี่ ถ้ากลับถึงแผ่นดินเมื่อไหร่ ท่านไม่มีสิทธิ์อีกต่อไป และท่านจงฟังคำข้าไว้ให้ดีนะ แจ็ค
แจ็คเพื่อน
ตัวดวงเก้า ถ้าไอ้นายไม่ได้
แล้วพี่หมียาหอน
ตัวดวงเก้า
เดี๋ยวตาเขียว
ถ้าไอ้นายไม่ได้ ใคร ก็อย่าหวังที่จะได้
แค่ชุดมึงกับกูมันก็เข้ากันไม่ได้แล้วเหลือก็แดง
ไม่เกี่ยว